ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เก็บตกประเด็นหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกสอง ลีลล์หนึ่ง เชลซีสอง หนึ่ง แข้งลีลล์ดูมีอนาคตหลายคน เกมนี้แม้เจ้าบ้านจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาสู้ได้อย่างสนุกและสมศักดิ์ศรี โดยเฉพาะเหล่าพลังหนุ่มที่วันนี้ผลัดกันวาดลวดลาย สร้างความปั่นป่วนให้นักเตะเชลซีได้หลายต่อหลายครั้ง ทั้งโจนาธานเดวิดกองหน้าดาวซันโวของทีมที่มีทั้งความเร็วและทักษะอันยอดเยี่ยมกาเบรียลกุดมุนสันแบ็กซ้ายความเร็วสูงที่เล่นงานทั้งคริสเตนเซนและชาโลบาได้อย่างไม่น่าเชื่อ แม้แต่เซนเตอร์อย่างเตียโก้ยาโลที่มีทักษะดีไหวพริบอันยอดเยี่ยมซ้ำยังมีความเร็วไปกับบอลได้ดี รวมถึงสเวนบอตแมนปราการหลังชาวฮอลแลนด์ที่กำลังเนื้อหอม ก็เล่นได้อย่างเนียนกริบใช้ทางบอลและความแข็งแกร่ง สร้างปัญหาให้กับไคฮาแวสชนิดที่กระดิกตัวไปไหนแทบไม่ได้เลย สอง ทูเคิลจัดแผนเน้นผลการแข่งขัน แฟนเชลซีบางคนอาจจะบอกว่าวันนี้รูปแบบเกมออกมาไม่ดูสวยหรูดุดัน ทั้งที่ปรับมาเล่นวิงแบ็กเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งหนึ่งในสาเหตุดังกล่าวนั่นคือการที่โธมัส ทูเคิลเลือกจัดกองกลางเพิ่มมาเป็น สาม คนตั้งแต่เริ่มเกม และจับฮาเวสกับพูลิซิชไปยืนหน้าคู่ นั่นทำให้แม้ว่าเกมแดนกลางจะดูกระชับแน่นหนา แต่ในแดนหน้าดูค่อนข้างโดดเดี่ยว สังเกตได้จากหลายจังหวะที่ไคพักบอลได้ก็แทบไม่มีเพื่อนขยับเข้ามาช่วยต่อบอลเลย จนกระทั่งครึ่งหลังทูเคิลตัดสินใจเปลี่ยนกลับมาใช้ตัวรุกสามคนตามที่ถนัด โดยการส่งเมสันเมาส์ลงมาแทนที่โควาซิชซึ่งนั่นทำให้เกมรุกทีมเยือนไหลลื่นขึ้นกว่าเดิม และเป็นที่มาของประตูชัยในที่สุด สาม จับสลากรอบ แปด ทีมสุดท้าย การจับสลากประกบคู่แชมเปี้ยนลีกทั้งรอบ แปด ทีมสุดท้ายและรอบ สี่ ทีมสุดท้าย มีกำหนดการวันเดียวกันในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม เวลา สิบแปด นาฬิกา ตามเวลาในประเทศไทย โดยในรอบนี้ไม่มีเงื่อนไขทีมวาง สโมสรจากประเทศเดียวกันมีสิทธิ์พบกันได้ ซึ่งหมายความว่าทุกทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบนี้มีสิทธิ์พบกันหมด ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดบุกพลิกชนะลีลล์หนึ่งต่อสอง เอดูอาร์เมนดี้หกคะแนน วันนี้แทบไม่มีโอกาสได้เซฟยากๆช่วยทีมเลย ลูกจุดโทษก็แทบจะหมดสิทธิ์เซฟ ส่วนจังหวะลุ้นโขกของเซกาในช่วงครึ่งหลังก็ทำได้แต่มอง โชคดีที่บอลไปชนเสา เตียโกซินวาเจ็ดคะแนน เก็บกวาดจังหวะสุดท้ายช่วยทีมเอาไว้ได้หลายครั้ง มีจังหวะบล็อกสวยๆในช่วงครึ่งแรกช่วยให้ทีมไม่เสียประตู อันเดสคริสเตนเซ่นห้าคะแนน โดนเล่นงานหนักพอสมควรในบริเวณริมเส้นฝั่งขวา แต่ก็ยังเอาตัวรอดไปได้ จนกระทั่งได้รับบาดเจ็บและต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรก อันโตนิโอ รูดิเกอร์ เจ็ดคะแนน คอยซ้อนอลอนโซทางกราบซ้ายได้ดี มีความเร็วความแข็งแกร่ง สามารถรับมือกับแนวรุกเจ้าบ้านได้อย่างคู่คี่สูสี เซซ่า อัสปริกต้า เจ็ดคะแนน มีส่วนกับเกมทางกราบขวาพอสมควร คอยประสานงานกับชโลบาได้ดีในระดับหนึ่ง แต่วันนี้ทำได้หนึ่งประตู เป็นลูกปิดกล่องช่วยให้ทีมคว้าชัย มาร์กอส อลอนโซ หกคะแนน เพิ่งหายจากโควิดและกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงให้ทีมได้อีกครั้ง แม้วันนี้จะมีส่วนกับเกมรุกริมเส้นพอสมควร แต่เกมรับดูจะมีปัญหาในการรับมือกับความคล่องตัวของผู้เล่นลีลล์จนทำให้ลูดิเกอร์ต้องมาคอยเก็บกวาดอยู่บ่อยครั้ง จอร์จินโญ่เจ็ดคะแนน คอยคุมเกมแดนกลาง มีจังหวะโชว์ทักษะสวยๆ แต่วันนี้ก็เสียบอลง่ายๆหลายครั้ง แถมยังทำทีมเสียจุดโทษจากการไปแฮนด์บอลในกรอบ แต่ยังโชคดีที่มาแก้ตัวจากจังหวะแอสซิสต์ให้พูลิซิชหลุดเข้าไปยิงช่วงท้ายครึ่งแรก มาเตโอโควาซิชหกคะแนน ทำหน้าที่คอยเชื่อมเกมจากกลางไปหน้า มีจังหวะลุยสวยๆให้เห็นอยู่บ้าง ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงพักครึ่งเวลา เอ็นโกโลกองเต้เจ็ดคะแนน ขยันวิ่งไล่บอลในแดนกลาง คอยตัดเกมบีบพื้นที่ ดีเลย์เกมคู่แข่ง พร้อมกับมีส่วนช่วยต่อบอลสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้หลายครั้ง คริสเตียนพูลิซิชเจ็ดคะแนน แม้บทบาทกับเกมจะมีไม่มากนักในครึ่งแรก แถมยังโดนเข้าไปชิดติด แต่สุดท้ายก็สามารถหาที่ว่างและใช้ความเฉียบคมยิงมุมแคบอย่างสุดสวย ให้ทีมตีเสมอในช่วงเวลาสำคัญ ไคฮาแวร์ตซ์เจ็ดคะแนน ยังคงรับหน้าที่ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า คอยวิ่งหาพื้นที่ดึงตัวประกบ แต่วันนี้ค่อนข้างโดดเดี่ยว เนื่องจากมีเพียงพูลิซิชเป็นคู่หูคนเดียวในครึ่งแรก ก่อนที่เมาส์จะตามมาสมทบในครึ่งหลัง ตัวสำรองเทฟโวชโลบา แทนที่คริสเตนเซนนาทีที่ สามสิบสาม หกคะแนน เกมรับทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐาน แม้จะมีจังหวะหลุดๆอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมตามมาซ้อนได้ทัน เมสันเมาส์แทนที่โควาซิชนาทีที่ สี่สิบหก เจ็ดคะแนน ลงมามีบทบาทพอสมควรในครึ่งหลัง คอยปั้นเกม สร้างโอกาสให้ทีมทำได้หนึ่งแอสซิสต์จากจังหวะจ่ายให้อัสปริกตายิงประตูชัยในเกมนี้ รูเบนลอฟตัสชิกแทนที่จอร์จินโญ่นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ หกคะแนน ช่วยไล่บอลในแดนกลาง โรเมลูลูกากูแทนที่พูลิซิชนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ หกคะแนน ลงมายังหาโอกาสจบเองไม่ได้ แต่ก็เรียกฟาวล์ให้ทีมได้หลายครั้ง ฮาคิมซีเยกแทนที่ฮาเวสนาทีที่ แปดสิบสาม ไม่มีคะแนน ทูเคิลภูมิใจทะลุรอบ แปด ทีมแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ยกย่องเดฟตำนานสิงห์บลูตัวจริง โธมัส ทูเคิลดีใจที่นักเตะเชลซีตอบแทนแฟนบอล ซึ่งตามไปให้กำลังใจที่ลีลโดยการคว้าชัยชนะพร้อมยกว่าเซซ่าอัสปริกตาคือแบบอย่างของสิ่งที่จำเป็นในการทำผลงานระดับสูงสุดของเกมกีฬา ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ เชลซีพลิกจากการโดนนำไปก่อนด้วยลูกจุดโทษ กลับมาเอาชนะ สองต่อหนึ่ง จากประตูของคริสเตียน พูลิซิชและเซซ่าอัสปริกตาทำให้สิงห์บลูตีตัวเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ด้วยสกอร์รวม สี่ต่อหนึ่ง ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบากจากเรื่องนอกสนาม และสภาพแวดล้อมอันเกรี้ยวกราดในสนามสตาร์ทปีแอร์เมารอย บอสของเราภาคภูมิใจในการทะลุถึงรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งเขาได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลเชลซีที่ตามไปให้กำลังใจกันที่ประเทศฝรั่งเศส ผมมีความสุขที่พวกเราผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้อีกครั้ง และมีหลายอย่างที่พวกเราต้องก้าวผ่านมา ทูเคิลระบุ ผมแฮปปี้และภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นี่คือผลการแข่งขันที่สุดยอดครับ เราผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งนี่ถือเป็นก้าวสำคัญ เราแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่แข็งแกร่ง และผ่านอุปสรรคที่ยากลำบากมากมาย เราทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ เรายืนหยัดสู้และคว้าชัยชนะที่คู่ควร นี่คือสนามที่ยากในการบุกมาเยือน แต่เราทำในสิ่งที่จำเป็น ซึ่งต้องยกเครดิตทั้งหมดให้กับทีม ผมมีความสุขมากที่เรามีแฟนบอลตามมาที่นี่เยอะเลย พวกเขาเดินทางมาที่นี่และให้กำลังใจทีมได้ดีเหลือเกิน แฟนบอลทุกคนที่อยู่กับเราที่นี่สุดยอดจริงๆครับ ทูเคิลหวังว่าเชลซีจะเป็นทีมที่ไม่มีใครอยากจับสลากมาเจอในรอบถัดไป ผมอยากให้พวกเราเป็นทีมที่ไม่มีใครอยากเจอ นั่นคือบทบาทที่พวกเราเฝ้ามองตัวเองในรอบ แปด ทีมสุดท้าย มันคือก้าวสำคัญที่เราจะทำให้ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า และนั่นคือเหตุผลที่พวกเราต่อสู้เพื่อตำแหน่งท็อปโฟร์ในลีกที่อาจจะยากที่สุดของโลกณเวลานี้ ตอนนี้เรากำลังสู้กันในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้ง ดังนั้นสิ่งนี้จึงช่วยเค้นผลงานที่ดีที่สุดในตัวพวกเรา และเราก็อยากจะเป็นทีมที่ไม่มีใครอยากลงเล่นด้วย มารอดูกันครับว่าอะไรจะเกิดขึ้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ